สวัสดีแล้วก็สบายดียันเช้าพี่น้องมาทุกคนเนี่ยเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามนะครับชมแม่ตาน้อยอยู่ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ <coughs> มื้อนี้ข้อค่อยก็ยังไม่ดีอยู่พี่น้องเอ้ยพี่ลึกว่าเป็นถึงเป็นนานเลยนะ มื้อนี้คอยจิพาพี่พาน้องไปเอาผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า พอคอยเป็นอยากกินอ้อมผักขี้เหล็กนะอยากกินอ้อมเชกกระดูกคอยก็เลยต้องมาหาละมึงเพราะมันมีอยู่บ่ผักขี้เหล็กนะ แก่มาละพี่จัก ก่อนจิไปก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะ ไปหาผักขี้เหล็กกะบ่ได้ไปไกลเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้พากับตาน้อยเพิ่นได้ไปนํนะ ไปหาน้ำมัน แคมโชนของคอยนี่แหละอยู่น้ำแถวแคมบ้านนี่แหละ ไปไปพี่น้องไปเบาๆหลายใหญ่ห้างเดี๋ยวมันจะสายนะ เพราะว่าตอนนี้ตะเวนมันก็เริ่มออกแล้วเนาะ ก่อนที่ไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คอยตลอดมาเนาะ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยน้ำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจการได้คลิปต่อไปพี่น้องผู้ผาตาน้อยก็ได้มานำนะ ผู้ผาสบายดีป้าลุงหรือยัง อ่าดีโลดผู้ผา สบายดีแล้วไหม
สบายดี
อ่ามาไปมาเอาเพิ่มมานี่นะ
อ่าลักกี้เล็ก
เอาพักเล็ก ตอนนี้แม่ตาน้อยกะได้ย้ำมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยนะพอคำเป็นได้ลุยก่อนนะ กะงามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่นะ เขาเอาแล้วก็มันกระโปงเอาใหม่เนาะอืม นี่แต่น้อยก็เอาตั้งแต่หึงแต่นานแล้วลืมข้าวแล้วพักเล็กนี่นะ มันมาเบิ่งผัดหมี่อยู่เนาะ บ่คำเป็นเอาก็ยังที่บ่คำเพ่นกระพายนะ เพราะว่าได้ผักขี้เล็กแล้วก็ อย่าไปหาแง่มาชมมาเชิญนำนะก็จักชิมีหรือบ่มาชมก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยมาชมก็มีหรือบ่มีก็แม่แต่น้อยก็สิได้ปิดก็ เพราะว่าเอาแบบนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เมื่อชมอีตะเหินพุ่นนะผักขี้เล็กนะ โมเมนต์เราอ้อมแบบแก่ๆเลย เมื่อชอบไม่อีตะเหินพุ่น อ้อมผักขี้เล็กนะบ่ต้องอ้อมหลายเพราะว่าอ้อมหลายนะมันสิบ่แซ่บอ้อมจักหน่อยมันสิแซ่บ เฮ้ยพอคำเป็นชื่อถุง
อ้าว
นะ
อ้าวมันบุกมาอื่นมา
อืมอิ่มแล้วก็กินนะ
บอก ข้าวอื่นมา
เชื่อถุงไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากระยังจะไปแย่เบิ่งมาชมมันนะ
เออเออคุณโต๊ะมาที่เล็กดึงก่อน
อืมผู้ผาไปขึ้นกบกิเล็กก็ได้ฮะ นะ ถึงแน่พี่น้อง
ดินมันปิ้น
ผักกิเล็กนี่นะอืมเป็นดอกมาหน้าทางนี้นะ
ปิ้น
เป็นดอกงามเลยเนาะ ดอกผักกิเล็กก็มี ดอกปักงามๆเดี๋ยวแม่ตาน้อยแกที่ได้ปิดอีกก่อนพี่น้อง
ชื่อหักคุณอ่ะ
อืม อืม
มาขึ้นมาขึ้นมา
อยู่หกกูก็มีนี่ข้างใน
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้หมดหนาลงไปลงไป
กดเลย กูตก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 กู กูกูกูตา
ซื้อรถใหม่มาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ปะเลยรถนี่นั้นนอนก็เฮาเอาเฮานอนนำ มันตาน้อยเพิ่น
อะไร พอ
เดี๋ยวเชื่อถุงก่อนพี่น้อง
ว่าว่า
ตอนนี้การได้ย้ายมากุ๊กใหม่แล้วพี่น้อง กุ๊กนั้นได้น้อยเดียวนึงเอากุ๊กนี้ตื้มอีก อันกุ๊กนี่ผัดเป็นผักขี้เหล็กขาวเนาะ กุ๊กนั้นผักขี้เหล็กแดงกุ๊กนั่นนะ
นี่อะไร
ฮะ
อะไร บักเกีย
บักขี้เหล็ก เออ ปูนผู้พานะพี่น้อง ไปนื่นเอาไปเลยนะห่าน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 สงสัยไม่ชมจิครบไปนะตาเชะลงมาแล้วฮะ ห่านห่านห่าน ห่านหื่นไปเอาไปเลย โก้ปกิเล็บปกิจูหื่นนะอ่าตาเชะลงมานี่ฮะอ่าอ่า อ่าอ่าบัดนี้แหละอันมันตกอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่าอ่าอ่าหมูตกพี่น้องไอ้หอดตารางเฉย เฮ้ยตรงอย่างก่อนพี่น้อง ค่อยเอาเมื่อกี้นี่นะ แม่ตาน้อยกับบ่ค่ำผู้พาตาน้อยก็ได้พาเดียาแล้วพี่น้องเอ้ยพักขี้เล็กตอนนี้ก็ได้พาเดียวไปหา เบิ่งห้างมาชมก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะได้ไข่มันมาอ้อมที่พักขี้เล็กนะ ก่อนจะไปกะ เพื่อพี่น้องเบิ่งพักขี้เล็กอันของแม่ตาน้อยก็เนาะเอามันจะได้ชำเริมขี้เล็กนะอ่าพี่น้องพักขี้เล็กนะ สำนี้กะโอเคเลยพี่น้องเพราะว่า ถ้าอ้อมหลายมันที่บ่แซ่บนะเพราะว่าเชื่อทงได้กะยังนาง พอดีคอยเยอะไปอัน แง่ประชมนะตอนนี้กะได้พาเดียวย้างไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตาน้อยเพิ่นกะ บ่าววันกำเป็นนำนานะอืมผู้พาเป็นกะถือพาผม มาตาน้อยเป็นกะยางน้ำหลังหมู่ กะไปรุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยตอนไปชมมื้อนี้มันจิมานหรือบ่นะ บ่มานกะพอได้ชื่ออัน ออมผักกิเล็กจังน้อยกะพอดอก บ่ได้หลายกะ ไปไปพี่น้องไป ไปต่อไปชมนะแม่ตาน้อยไป ผ้าเดียวย่างหาน้ำนี้ละพี่น้องเอ้ยน้ำเค็มปลาเหล่าเนาะจีเลอ
แม่แม่
อันนี้บอกบอกแต่น้อยเป็นห้างมาชมพี่น้องอันนี้ ห้างน้อยๆชำนี้มันบอกไข่
แม่พุ่ง พุ่งผมเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้ว
จีเลอบอกผู้พาพี่น้องเป็นเห็นเพิ่งพี่น้อง ตัว
พุ่ง
ว้าพี่น้องนะห้างบางใหญ่นึงนะแม่มันก็ ชาชายุ่งยังยังอยู่ ห้างบ่ได้สูงเนาะห้างต่ำๆอยู่ในแคมทางนะ ไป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  นะแม่ลายเลยเป็นตาญานเนาะ
อันแล้วมันชีต้น
ได้ผ่าเดียวยางมันนี่ก็ได้เห็นพี่น้องห้างผู้ชมนะ หาตัวเอ็ดงามเลยพี่น้อง หา ตัว งามแท้งามวะ
ไม่เอาว่าแม่
เบิ่งเดี๋ยวอันแม่ตาน้อยฉีเอาแล้วเบิ่งก่อนว่ามันจะไข่อยู่บ่นะ เอาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมันไข่อยู่บ่นี่นะ เป็นจะเป็นตาไข่อยู่เลย ตาญานมันบ่ไข่
อ๋อแตะไหม
เพิ่มคืออันเบาก็ได้ซะ เออ ไข่ดิพี่น้องเอ้ยนั่น อืมแข็งกองไว้ลูก อ่าทำจะได้ชื่ออันออกไปเล็กได้ยี่หรอพี่น้อง คำเพิ่งก็ได้เห็นอีพี่น้องเอ้ยนั่นจะเพิ่งจะเอาถึงหรือบ่นะ มันเน็ตอยู่กกมาขอบ่นั่นน่ะ นี่เอา
แม่แม่ก็
เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ยผู้ห่างนะ ห่างที่เมื่อกี้เนี่ยบ่คำท่านเนาะเอาเอาตัวแม่นตัวนั้นก่อนวันนี้
โอ้โหโจกโป๊ะมัน
เป็นตะไคร่อะไรห้างนั้นนะ แม่นได้อยู่บ่ฮะ ได้ละโอ้
เฮ้ย
โก สิได้เด้อพี่น้อง
เวียงมาเวียงมา
มาเบิ่งก็คือพี่น้องนี่นะมันตกลงมากี่นี่นะอือหือเป็นตะขี้ได้เลยนะ เนาะแตะมืด ตัวขี้ได้ขี้ได้ขี้ได้
แต่การเป็นไงครับล่ะ
อืม ดูพอคำเป็นยุบเอาเลย กระยังกระเว้นไก่อีนี่เนี่ย ขี้ได้มันพี่น้องเอ้ยเก็บเอาก็ อือหือขี้ได้ไข่โคไข่นางครับเจ้าเนาะ แม่นเอามืดอาหารยังเหลืออยู่บ่ฮะนะโอ้โห
หลายอยู่
แต่คักแต่นี้ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยนะ เมื่อนี้มันเป็นสีครึมๆมันก็บ่ค่อยจะออกแต่ห่างไปเลยเลยอันนี้ห่างที่เห็นอันตอนก่อนแม่นห่างนั้นนะพี่น้องห่างนี้ก็ ตกนะฮะห่างนี้จะมีเป็นตะมี่เดี๋ยวห่างนี้เยอะ
วิ่ง
เบาเลยนะ ฮะ โหมีจำพี่น้องเอ้ย กลับไปหาอ่ะห่างไม้อีกพี่น้องเอ้ยนะพี่น้องตอนนี้แม่ตาน้อยได้เห็นห่างประชุมบักไงนึง ถ้าเอาได้ห่างนี้นะพ่อพร้อมจำเยอะชื่ออ้อมพี่เล็กนะเยอะลีผู้ บอกคำเป็นน้อยอย่าหึนอ่ะย่ออยู่ คำเป็นหึน เดี๋ยวไปลุ้นน้ำเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจีไข่หรือบ่ห่างนี้บอกคำเป็นได้หึนนะพี่น้องนะ ห่างน้อยห่าง
ห้องนี้อยู่นี่
ห่างน้อยห่างเน็กไปแล้วก็ปิดลงมาทิ่มนะมัน
มามาพา
บอกคำเป็นหึนนะ โอ้ลงมาแล้วพี่น้องอ๋อ อืมว้าย
เดี๋ยวคุกไก่เหรอ
ยังพอทันเตะพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มจะเตะละ ต้องบีแล้วพี่น้องนี่นะ โอ้ ยังไม่มันน้อยนะ เป่าคำเป็นกันยังหาวิธีเอาอยู่พี่น้อง จักที่เอาเนี่ยเลยจักเนี่ยเอามานี่นะ แหม่มันกาบ่แม่มันน้อย มันก็ลายอืมตึ แหม่มันนะ ใต้ไม่ใช่ตีนนั่นแม่แต่น้อยนี่ก็ขนาดโลด ยำยำ อ่ะจำมึงเป็นได้เอาเนอะเลยมันนี่ อ่าเหมาละป้าด ไข่โคจับเจอใหญ่ดิ กระยังน้อยเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้กระบุงกระบุงมาเชื่อเฉยคัก มาคำเป็นกับฟันชิ้นโจรเอาเลยเอาเท่าละน้อยเท่าละน้อยนะ เพราะมันเยอะเกินนะมันมีลมมันกระยัง นะ อ่าตัวคู่ลงหันก็มันมันน้อยพี่น้อง เฮ้ยทางเยอะก็เยอะเกิน มาลมห้องก็ยัง ทางนั้นผันมีมูลค่ะ โอ้เหมาละ อ่าเหมาละ เป็นไม้เป้งก็มี ที่ได้ดิเนาะมาบนาละเอากระบุงมาพอดีเหมือนกระบุงบนบ่มี อ่ะเบิ่งพี่น้องมาตัวพวกนี้มันเหเนี่ยพี่น้อง มันเฮาบ่ลมก็ยังเหมืด
เป็นแต่ที่ได้เนาะ
มาเบิ่งพี่น้องชมเมื่อกี้เนี่ยมันจะได้หลายจังเลย นะ กะได้หลายตืบเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนะ ให้ตาน้อยกับบ่ค่ำกะก็ผู้ผ่านตาน้อยก็ได้พาได้ญาติพี่น้องเอ้ยอันตอนไปชมนะพาตัวฮ้อนแล้วตอนนี้นะนะเฮ้อไหลชดๆอยู่ กะจะได้พาเดเมอร์ก่อนก่อนชิเมอร์ก็เฮ้ยพี่น้องเยี่ยมเบิ่งกะยังมาชมกันเนาะมันจะได้หลายจังเลยนะมาเยี่ยมเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย กะได้หลายตืบได้นะนี่
เกี่ยวกับต้น
จำนี่กะโอเคนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอย่าชื่ออมผักขี้เล็กจะชื่อนะ ไอ้บัดนี้อัน
กับต้น
ค่อยผักขี้เล็กกะพอดีแล้วพี่น้องเอ้ยเชื่อกับอัน มาชมมันนะแล้วก็เมื่อเชื่อกระดูกน้ำตะเฮินผู้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กะได้พาเดี๋ยวนี้ยางเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย นะผู้พามันกะ เกิบก็มาย่อมถืออีถือเชื่อมึง มาตะน้อยเฮาอุ้มแล้วตอนนี้นะ โอ้ยหอนเอาเฮาอุ้มละ งะ ตาน้อยกะ ไปเจอก็ต้องได้เอาไปนำ มีอยู่น้ำโพเท้าไม่เท้ากะ โพเท้าไปลงวัดมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านกัน ของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะเขาเอ็ดอันพี่เลยว่า เอ็ดจกฉลากบ่พี่เลยเพราะว่าอันบ้านกัน ของคอยน่ะเพิ่นเยอะเอาบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดือนสี่เนี่ย พอเขากาได้ลงวัดไปละ จนแม่ของคอยกาห้าวไปปลูกเป็นต้นมาได้อยู่หื่นนะนะก็เลยบ่มีผู้เอาบ้านตาน้อย มานำ ไปไปไปบ่บ่ลายใจห้างพี่น้องเมื่อก่อน โอ้ยแดดกระหอนละ กะเมื่อพบเดียวก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพละพี่น้องเอ้ยเมื่อเด็กเมื่อหาให้อยู่ให้กินก่อนมานี่แม่ตาน้อยกะได้มาเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกะจะได้หากินมาชมก่อนกะกินมาชมแล้วกะขึ้นไปต้มผักขี้เล็กก่อนมานี่นะคือพอคำเป็นจะเล่าขี้เยอะเอาก่อน อืมเป็นในเป่งแล้วก็มีเนาะ ห่างใหญ่อะไรนะ มันเฮทองลายขึ้นพอเฮเจอน่าจะได้ลายอยู่แล้ว นี่เฮมืด เออ แม่คือได้ละมาชมเฮ้ยไม่รู้ว่าไปจีบกระยามันงามแล้วบ่
แล้วมีแต่เม็ดเป้งไหมล่ะ
อ่าหลัง มีแต่เม็ดเป่งทองลายพี่น้องเอ้ย หรือเป็นเม็ดเป่งนั่นนะ มาแต่น้อยเพียงกันนั่งเผาพอเพียงกี้มาชมพี่น้อง นะ น้องมาชมกันของแม่ตาน้อยก็ได้กิ้วแล้วแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวจะได้เชื่อขึ้นตะน้ำก็ เดี๋ยวอันนี้นะ เบอร์ใหม่นะ เออ กินน้ำไอ้ปือ นะพี่น้องมาชมของแม่ตาน้อยกะเจออึนตะน้ำเรียบร้อยกะได้หลายเติมได้เกือบเต็มถ้วยนะ เดี๋ยวค่อยกะที่ได้ไปอัน หูดผักกิเล็กเอาตะกร้างแล้วก็ต้มก่อนแบบนี้นะไปหูดผักกิเล็กต้มก่อนพี่น้อง หูดเอาท่ออันอ่อนมาเลย อันแก่มากับป้า เอาแต่อันอ่อนมัน พี่เพ่นนะ แม่กันวิ่งกันล่ะ ออกมา น้องผักขี้เหล็กของแม่ตาน้อยกะได้หูดแล้วเรียบร้อยตัวนี้นะ เดี๋ยวค่อยกะจะได้เอาเชื้อหม้อก่อนนะ เอาเชื้อหม้อ ปะมานี่แหละเพราะว่าคือแม่ค่อยไอ้กินลงวัดก่อน ไอ้กินลงวัดลงย่อเขาจกฉลากนะ
ง่าย
เอ็มบุญใหญ่เดือนสี่บ้านคอยได้ แม่ค่อยอัน
ใต้ให้กับเบิ่งให้หัวบ่
แม่ค่อยกินแล้วค่อยยังได้เอ็ดค่อยเอ็ดน้ำหลังนะตอนนี้แม่ค่อยกะได้ไอ้กินชุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะจะได้อัน ตักน้ำเถาะชื่ออันผักขี้เหล็กคอยต้มก่อนบัดนี้ ผักขี้เหล็กนี่ไม่ได้กินง่ายนี่พี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กไหน เพื่อมันสิจืดพอแห้งกินไหวกับขมต้องต้มชองน้ำชามน้ำพี่น้องเอ้ยจะได้กินเดี๋ยวแม่ตาน้อยกะจะได้ค้างหม้อก่อนบัดนี้ น่ะพี่น้องเนี่ยชื่อผักขี้เหล็กของค่อยนะ มีหนังน้ำนะพี่น้องเอ้ยหนังแล้วก็กระดูกผม แล้วก็มีมาชมน้ำนะมาชมนะ ตื่นมาละกี้ไว้หึงก็ละ แม่เป้งมันไต่ไปเมื่อละ เป็นแต่แซ่บอยู่นะพี่น้องเอ้ยออมออมผักขี้เหล็กมื้อนี้นะชื่อหนังแล้วก็ชื่อมาชม ชื่อกระดูกน้ำหาเบิ่งหม้อผักขี้เหล็กของแม่ตาน้อยพี่น้อง ปลาพกพกละ เดี๋ยวค่อยกะจะได้ปรุงไปเย็นน้ำมันออกก่อนมานี่นะ ต้องต้มโชงชามน้ำพี่น้องก็ยังเป็นตะกินได้ เพราะว่ายังมันขมนะ ว้ายฮ้อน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  ฮ้อน ป้าพี่น้องเบิ่งดูน้ำมันนะอืม เลืองคักเลืองแน่ไอ้นะ กันถ้าว่าอ้อมแล้วก็กินเลยนะต้องกินบ่ได้แน่นอนนี่นะโอ้ยออกมาละเหมาละพี่น้องเอ้ย อืม แม่แต่น้อยชื่อน้ำลายๆเพราะว่าเฮิมจืดแล้วแล้วก็ชื่อน้ำต้มใหม่อีพี่น้องเอาไปนี่ ทางต้มใหม่อีกได้วันนี้ได้ หม้อต้มผักขี้เหล็กของแม่ตาน้อยกะได้โพสต์อีแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะเดี๋ยววันนี้ค่อยกะจะได้ไปหาเย็นน้ำก่อนเย็นน้ำอีกก้อนพี่น้อง รอบที่ชองบเลิงก็เลยพี่น้องให้น้ำมันกัน ดีแม่ตาน้อยกะจะได้ตำแจ่วไว้ทาก่อนพี่น้องเพราะว่าเย็นน้ำอีหลอมีกะ เลยแกงได้เป็นไง ขี้เล็กนี่ มาชื่อลายดำกี้กะยันพิษ เตะเต็บเลย พี่น้องผักขี้เล็กของเงินเม็ดตะน้อยนะได้เย็นน้ำแล้วเรียบร้อยเพราะว่า เย็นน้ำรอบที่สามนะเม็ดตะน้อยมาได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะเพราะว่าตอนนี้กะได้แช่น้ำเย็นไว้ก่อนนะนะคือมันเย็นก่อน เดี๋ยวค่อยกะที่ได้ไปต้มกระดูกแล้วก็ต้มหนังนะไว้ก่อนให้มันเปื่อยก่อนยังเชื่อผักขี้เล็กกำลังนะ ดีเม็ดตะน้อยกะจะได้ปรุงเครื่องอัน อ้อมกระดูกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเชื่อผักขี้เล็กน้ำลัง เพราะว่ามันห้าวแล้วนะยังกินไม่ได้ถ้าบ่อ้อมพอ มีกระดูกแล้วก็มีหนังผม หมดชมกะไว้เชื่อน้ำลังพี่น้องเอ้ย นี่ลืมละ เชื่อหูจิกคือนั่นพี่น้อง เพราะว่าเฮ้ยมันหอมเก่งของคอยกะได้ปรุงเครื่องไปเลยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหนังก็ได้เชื่อแล้วเดี๋ยวคอยกะจะได้ไปค้างก่อนมานี่นะแม่แต่น้อยกะจะได้ค้างหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่แต่น้อยกะที่ล้างจะนั่งตำไม่ท้าก่อนพี่น้องเอ้ย อ้อมกระดูกจังน้อยกะจะได้ชื่อจะนางแล้วก็ชื่อพระคิเล็กผมนะ นี่ก็เบือกัน อืม จะนางคงแม่ตาน้อยกะได้ตำเละเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนั่นเดี๋ยวค่อยกะที่ได้อันปั้นผักขี้เล็กนี่นะ เจอแล้วก็ตำน้ำเดียวนี่พี่น้อง
อันน้ำขาวเนี่ยอันน้ำขาวเนี่ย มาได้มาได้
ผักขี้เล็กก็ได้ปั้นหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย ทำนี้แล้วพอดีแซ่บ
ที่ลูกขาวกอ มาเด้อมาเด้อ
ผักขี้เล็กค่อยกะ ตำเละเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยจะได้เจอน้ำก่อนมัน
ขอส่งบางมีแล้ว
มาเบิ่งหม้ออัน อ้อมกระดูกแล้วก็หนังอันของเมตาน้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้น้ำแห้งนะเดี๋ยวค่อยก็จะได้เอาผักขี้เหล็กเชื่อก่อนมานี่นะผักขี้เหล็กแล้วก็มาชมพร้อมได้เชื่อพร้อมเดียวเชื่อผักขี้เหล็กก่อนพี่น้องเอ้ย
ถ้าเอาพักกิเล็กเนี่ยมันท่าน ไอ้พวกยกอยู่นี่
แม่ตาน้อยลืมเชื่อปลาแดะเมื่อกี้นี่พี่น้องเชื่อปลาแดะก่อน ปลาแดะก็เชื่อเท่าน้ำมันเลย มาชมพี่น้องเอ้ยนี่มาชม ชมกับปลากระลายนึงน่าจะแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยอ้อมผักเล็กนี่ หม้ออ้อมผักกิเล็กของแม่ตาน้อยตอนนี้กะได้พดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยกะจะได้ปรุงแล้วนี่ ได้ปรุงหากินข้าวแล้ว แกงผักขี้เหล็กของแม่ตาน้อยกะได้ชุบแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้ชิมก่อน อืมหอนหอน แต่สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ปรุงก่อนหาให้ปรุงก่อน โอ้ยจับมาได้ในหอนเลยนะ ปรุงหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย คอยจะได้ตักแกงหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้กะโทยโทยมาชมพี่น้อง โอ้ย เป็นตะแซ่บอันนี้นี่ เออเออ จนจีจ้าก่อนเปล่า นะพี่น้องเนี่ยอยู่ในกินของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะ อ้อมผักขี้เหล็กเจอกระดูกได้พี่น้องเจอกระดูกแล้วก็มีหนังนำแล้วก็ มีไข่มาชมนำพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินข้าวง่ายนะแม่ตาน้อยมาแซ่บแน่นอนมื้อนี้นะอ้อมผักขี้เหล็กนะ
โอ้ คุณอันนี้เลย
พี่น้องมากินข้าวมาอ้อมผักขี้เหล็ก
บอก บ้าบอก บ้าบ้า
อืมแซ่บอืม
บ้าบ้าบ้า
กินข้าวไม่คนกับบ่ครบพี่น้องเอ้ยบ่ชอนกะเพ่นกับไปไปแล้ว พอแม่ค่อยกะลงวัดเพราะว่าเป็นอัน เอ็ดไปเลยว่าจกฉลากไอ้ไปเลยอยู่วัดผมพี่น้องเอ้ย อืมหนัง โอ้กินหนังก่อนกินหนังบอกลากะ ฮะ อิ่มนะ เอ้ยอิ่มไหมก็ได้ ไม่เอาหนัง อืมหอมหอม อืม ว่างหนัง ไม่กาได้กินข้าวยากแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กาได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ละคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่อ่ะขอขอบใจหลายๆ